มาค่ะพี่ๆค่ะใครกำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ แนะนำคันนี้เลย บอกเลยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ได้สีสวยด้วย คันนี้เป็นสีขาวมุกเลย กับเจ้าตัว Toyota Fortuner 2.4 Legender Black Top นะคะ ภายในนะ ออปชันนะคะ มีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ชมกันต่อได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์46 นะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่นะคะของบริษัทเพชรยนต์เลย ใครมีแผนนะคะที่จะออกรถยนต์มือ2นะคะ เกรด A เกรดคัดคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่กลับสีไม่กอไมล์นะคะพี่ๆน้องแนะนำนะคะพี่ๆออกรถกับเราได้เลยเนาะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถได้เช่นกันมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเก็บเอกสาร และเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะ ใครไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการขนส่งรถสไลด์นะคะ ส่งรถให้พี่ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวน้องจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่คันนี้กันนะคะ ใครกำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ ไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ หรือใครที่ชอบสายเดินทางนะคะ ต่างจังหวัดรุยๆนะคะ บอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ใครที่ชอบนะคะพี่สามารถแคปรูปหน้าจอเอาไว้ได้นะคะ หรือทัก inbox หาน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องทิ้ง ID Line นะ ไว้มุมซ้ายมือด้านล่างนะคะ หรืออยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่โทรหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0640720512 นะคะ หรือใครที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะ อยู่ใกล้ๆเรานะคะ เราอยู่กทมนะคะ เส้นสุวินทวงศ์นะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริง อยากเข้ามา test drive นะ พี่สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ตลอดทุกวันเลยนะคะ เราเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะพามาชมรถคันนี้กันนะคะ ว่าพี่จะได้นะคะออปชันภายในอะไรบ้าง แล้วภายนอกจะสวยสะดุดตาขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะโซนด้านหน้า ไฟหน้าพี่จะได้เป็น LED โปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ ไฟสวยสะอาดกริบกิฟเลยนะคะพี่ไม่มีรอยขนแมวไม่มีไอน้ำขังนะคะคันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะ บอกได้เลยซื้อรถกับเรานะคะ พี่เรารับประกันโครงสร้างให้นะคะ หากพี่เอาไปตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ กลับสีกอไม้ตัดต่อนะคะ น้องคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยใครที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะคะคันนี้นั่งได้ถึง 7 ที่นั่งกันเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะจะเป็นสีดำแบบนี้ คันนี้ทะเบียน 3 ขอไข่ชอช้างนะคะ5363นะคะ ใครชอบพี่แคปรูปหน้าจอเอาไว้ ทัก inbox หาน้องได้เลยนะคะ หรือทัก ID Line มานะคะที่ 0640720512 คันนี้สวยนะคะ สภาพดีนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยเนาะอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ ออกรถได้มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเก็บเอกสารเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนด้านข้างกันบ้างนะคะ เอาลืมไปนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้เลยนะคะโซนด้านหน้ามีมาให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ คันนี้มีกล้องนะคะ มอง 360 องศาให้ด้วยนะคะค่ะอ่ะไปต่อกันที่โซนด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วเนาะแล้วเราก็ไปดูกันที่โครงสร้างนะคะ ดูกันที่กระจกก่อนนะคะ ของเรานะคะพี่เป็นเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ รับประกันให้ด้วยนะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีไม่กอไม้นะคะ ของเราเดิมๆแน่นอนนะคะ มาต่อนะคะการที่โซนซุ้มล้อกันบ้าง คันนี้บอกได้เลยว่าสวยนะคะล้อเป็นสี two-tone นะคะ ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะพี่จะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาดเดี๋ยวน้องขอดูขนาดให้นะคะ คันนี้เป็นล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วนะคะ สวยเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะพี่ยังคงสภาพเดิมนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าสวยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบนะพี่แคปรูปหน้าจอเอาไว้ทักหาน้องได้เลยนะคะ แล้วก็มือจับประตูคันนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โครงสร้างกันบ้างนะคะ นี่ ดูที่กระจกก่อนเลยนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าทุกบานนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ภายในคันนี้เรียกได้ว่าสวยเลยนะคะ ภายในเดี๋ยวน้องพาไปดูฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างคันนี้กันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะ พี่เม็ดอาร์คนะคะ อยู่เดิมๆครบทุกเม็ดนะคะ ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนรับประกันโครงสร้างให้นะคะน็อตเสาบีนะคะ อยู่ครบไม่เคยมีขยับนะน็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะคะ สีไม่มีถลอกนะคะ พี่เราบอกแล้วเรารับประกันโครงสร้างให้สติกเกอร์กันรอยนะคะ ตรงนี้ยังอยู่ครบเนาะ สำหรับ Fortuner นะคะเป็นรถที่สมรรถนะการขับขี่ดีอยู่แล้ว ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานในครอบครัวบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะเดี๋ยวน้องพาไปดูโครงสร้างของแต่ละจุดเลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยมีรอยนะคะ ไม่เคยถูกชนถึงโครงสร้างแน่นอนนะคันนี้สวยเลยนะคะ ใครชอบพี่โทรหาน้องได้เลยนะที่เบอร์ 0640720512 นะคะ แคปรูปหน้าจอเอาไว้นะคะ ทัก inbox หาน้องได้เลยที่ ID นะคะรายที่น้องขึ้นไว้ให้มุมซ้ายมือด้านล่างนะคะ คันนี้ทะเบียน 3 ขอไข่ชอช้างนะคะ5363 นะคะ ไฟท้ายคันนี้ได้มาเป็นแบบ LED แล้วนะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุก เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ถึง 5 จุดเลยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ คันนี้เรียกได้ว่าออปชันมีมาให้ครบคันเลยเดี๋ยวเราเปิดไปดูนะคะ โซนด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะพี่กดจึงเดียวนะคะฝาเด้งเลยนะอ่ะเปิดเข้ามาโซนด้านหลังนะคะกว้างขวางเลยนะคะเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆใครที่ชอบเดินทางนะคะต่างจังหวัดเนาะหรือมีกระเป๋าสัมภาระเยอะๆเวลาเดินทางเวลาไปเที่ยวนะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะคันนี้หรือถ้าเกิดพี่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะคะพี่ปรับเบาะลงมาได้เลยนะคะปรับเบาะตรงนี้นะ อ่ะปรับเบาะลงมานะคะแล้วพี่ก็งัดขึ้นมานะคะพี่นั่งได้ถึง3แถวเลยนะคะคันนี้นะนั่งได้3แถวเลยนะคะใครชอบนะคะ inbox หาน้องได้เลยโทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ 0640720512 นะสวยเลยนะคะเดี๋ยวน้องพาไปชมภายในคันนี้กันบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะโซนผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคันนี้เปิดออกมาโซนผู้โดยสารตอนหลังนะคะเรียกได้ว่าสวยนะคะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ เดี๋ยวปรับเบาะขึ้นไปก่อนคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยแล้วก็ขึ้นไปนั่งดูนะคะน้องสูง170นะคะพี่นั่งเข่าไม่ติดเลยนะคะนั่งสบายๆกว้างขวางเลยออปชันที่มีโซนด้านหลังนะคะจะมีช่องชาร์จ USB ให้2ช่องนะคะที่เสียบปลั๊กไฟให้1ช่องนะคะโซนด้านบนนะคะไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED มาให้แล้วนะคะแอร์แยกซ้ายขวานะคะปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่าพี่จะได้ออปชันอะไรบ้างเนาะเปิดมานะคะโซนด้านหน้านะคะฝั่งคนขับนะคะ จะเห็นเลยนะคะมีปุ่มควบคุมกระจกให้ทั้ง4บานเลยนะคะอันนี้กระจกปรับพับไฟฟ้าเนาะ ล็อกนะคะปลดล็อกตรงนี้มีมาให้ครบนะคะคันนี้เป็นปุ่ม Push Start เนาะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้ พอสตาร์ทรถแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูออปชันที่พี่จะได้ภายในบ้างแอร์เย็นมากๆเลยนะคะคันนี้แอร์เย็น เบาแอร์สักนิดนึงอ่ะ คันนี้นะคะพวงมาลัยพี่จะได้เป็น multifunction แบบนี้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะคะรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวลดเสียงสักหน่อย รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้ปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็หน้าจอนะคะแสดงผลการขับขี่มีมาให้นะคันนี้เลขไมล์อยู่ 115,000 กิโลเท่านั้นนะได้รถปี 2021 นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.4 Legender Black Top นะส่วนออปชันนะคะที่มีนะโซนตรงกลางนะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะแบบนี้เลยนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ Android Auto มีให้วิทยุ FM AM มีมาให้ครบนะคะแอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วแยกซ้ายขวามาให้นะคะแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะ อ่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ปรับโหมดการขับขี่ได้แต่ยังเป็นเบรกมืออยู่นะสำหรับ Fortuner คอนโซลด้านหน้านะคะจะได้เป็นสีดำแบบนี้ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะคะ เป็นเบาะบุนุ่มมานะคะ มีแอร์โซนด้านในเก็บของนะคะ รักษาความเย็นให้ได้ด้วยเนาะคันนี้เรียกได้ว่าออปชันมีมาให้ครบโซนด้านบนนะคะ ที่บังแดดพร้อมกระจกพร้อมไฟมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งเนาะที่เก็บแว่นตามีมาให้นะคะ ไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED มาให้แล้วแยกซ้ายขวามาให้นะ ใครที่ชอบคันนี้บอกได้เลยราคาเบาๆนะคะ ราคาอยู่ที่1,100,000เท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2021 เครดิตดีพี่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจนะคะพี่ทักหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ 0640720512 นะคะ หรือใครที่ชื่นชอบนะคะ พี่ทัก ID Line หาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0640720512 นะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ